ก็อยากจะกราบเรียนว่าผมเองนั้น นะฮะ เชียร์ลิเวอร์พูล ตั้งแต่เรียนมศหนึ่งฮะตอน นะฮะ ถ้าเป็นคริสต์ศักราชก็ประมาณทศวรรษที่เจ็ดสิบถึงแปดสิบนะฮะ ถ้าเป็นพศก็ประมาณสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับห้าสิบกว่าปีแล้ว สมัยนั้น โกก็เลคีเมนต์นะ จอห์นโตเช็คนะครับเควินคีแกน นะเอมลินฮิวนะครับ นะ แล้วก็ ถามว่าดูจากไหนไม่มีทีวีหรอกครับบ้านผมทั้งตำบลมีทีวีอยู่เครื่องเดียวนะครับไม่มีโอกาสเราได้ติดตามลิเวอร์พูลจากหนังสือสตาร์ซ็อกเกอร์ เล่มละห้าบาทตอนนั้นนะครับเล่มละห้าบาท นะ วันนี้นะครับก็ได้รับทราบข่าวจากชมรมลิเวอร์พูลขอนแก่นแฟนคลับ ว่าจะมีรถแห่ คิดแล้วคิดอีกล่ำๆอยากจะออกมาแห่ครับ แต่ก็กลัวเขาจะด่าว่าผู้ว่าว่างจัดนะ ก็เลย ยับยั้งชั่งใจไม่อารมณ์วู่วามออกมานะครับ ก็ อยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าเราดูแล้วก็อยากให้พูดง่ายๆว่าไม่ให้เสียประโยชน์ดูยังไงให้มีสาระ นะครับ อย่างแรกนะฮะผมมองว่าฟุตบอลเนี่ย การตลาดในตัวพ่อเลย นะฮะ ลองดูดิ ผมผมผ่านการที่ลิเวอร์พูลเนี่ยชนะมาติดติดกันก็เยอะ แพ้แบบจน คิดว่าจะเปลี่ยนทีมเชียร์ก็ไม่เคยเปลี่ยนได้สักทีฮะใครเคยเปลี่ยนได้ไหมครับ นี่แหละการตลาดนะครับคือเขาเรียกว่ามีความจงรักภักดีในแบรนด์สูง รักแล้วรักเลยบางทีเบื่อเบื่อเกือบตายก็ต้องทนเชียร์มันนะฮะ ก็ ก็ต้องเชียร์ต่อไป นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับเขาบอกว่าอย่างนี้ฮะ ชนะวันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะชนะตลอดไป แพ้วันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องแพ้ตลอดกาลนะครับสิ่งสำคัญที่สุดที่ ทีมลิเวอร์พูลทีมนี้ได้แสดงให้พวกเราเห็นก็คือสปิริตของความเป็นนักสู้นะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการมี character ของความเป็นแชมป์คือสามารถโกงความตายได้บ่อยๆนะ แต่ไม่เกี่ยวกับโกงเวลาเมียนะครับ โกงความตายอันนั้นโกงไม่ได้นะฮะโกงความตายไม่ได้เพราะอาจตายจริงนะ ก็ในโอกาสนี้ก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับพวกเราทุกคนนะครับแล้วก็ ผมคิดว่าว่างๆนะครับทางลิเวอร์พูลขอนแก่นแฟนคลับคงจะได้จัดให้พวกเราได้มารวมตัวพบปะสังสรรค์ทำกิจกรรมนอกจากดูฟุตบอลร่วมกันก็อาจจะไปทำประโยชน์ต่อบ้านเมืองร่วมกันก็จะเป็นเรื่องที่ผมกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือนะคะ